ถ้านึกถึง Sprite แว็บแรกที่อยู่ในหัวเรา คือเครื่องดื่มที่ดับเผ็ดได้ดี แต่ตอนนี้ Sprite กำลังจะเติมไฟความเผ็ดให้ Gen Z เอง นี่คือแคมเปญ Hurts Real Good ที่ Sprite ใช้ Repositioning พาแบรนด์เข้าสู่โลกความเผ็ดของ Gen Z จากเครื่องดื่มดับร้อนกลายเป็นเพื่อนคู่หูเวลาเผ็ด เพราะ Insight บอกชัดเจนว่า Gen Z กว่า เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ชื่นชอบของเผ็ด และยิ่งของชิ้นไหนมีป้าย Spicy พวกเขายิ่งอยากซื้อ Sprite เลยเลือกเปลี่ยนจากดับไฟให้เป็นเติมไฟ และเข้าไปอยู่ในทุก moment ของการกินเผ็ด แคมเปญนี้จัดเต็มทั้ง collaboration กับ McDonald's Buldak Takis หรือดึงคาริน่าจาก aespa มาเป็นพรีเซนเตอร์ช่วยสร้างภาพจำใหม่ สรุปคือ Sprite ไม่ได้แค่ขายเครื่องดื่ม แต่เข้าไปฝังตัวในวัฒนธรรมของคนรุ่นใหม่แบบเนียนๆ และถ้าเป็นแบรนด์ของคุณจะออกแบบแคมเปญเผ็ดโดยการดับไฟ หรือเติมไฟเหมือน Sprite ครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาแชร์ไอเดียกันได้ ส่วนใครที่สนใจหาความรู้การตลาดแบบสนุกๆ อ่านเพิ่มเติม สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ และช่องทางอื่นๆ ของการตลาดวันละตอนได้เลยครับ